สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้เป็น EP พิเศษนะครับ เป็นรีวิวอุปกรณ์รอกตกปลาของผมนะครับ ผมจะเปลี่ยนทางแล้วนะครับ จะไม่ใช่ Spin Fishing แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะกลายเป็น bait casting แล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมล้อเล่นนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ของผมเลยนะครับจนผมอยากจะบอกว่าผมต้องบอกว่าเป็นขออภัยมือใหม่หัดตกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รอกหยดน้ำนะครับสำหรับผมนะครับ ค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับ นึกถึงตอนสมัยที่หัดซื้อพวกรอกอุปกรณ์ตกปลาต่างๆนะครับ แรกๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้อรอกตัวไหนดีนะครับ ตอนนั้นก็ตกเป็นแต่หน้าดินด้วยนะครับ ตีไปแต่พวกคัน spin นะครับ พวกรอก spinning นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรอกของค่าย A-Can นะครับรอก SPIDER BISON นะครับ ตัวนี้ ก่อนหน้านั้นนะผมเคยเห็นมันเป็นตัว spinning นะครับ Black Bison Spider Black Bison หรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นรอกหยดน้ำเลยนะครับ ก็ คิดอยู่พอสมควรนะครับ พักหนึ่งนะครับว่าจะเล่นรอกตัวนี้ดีไหมหรืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเป็นมือใหม่ในการรีวิวเลยนะครับนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพยายามลองดูแล้วกันนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเรียกชื่ออุปกรณ์ผิดๆถูกๆหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะลองใช้วิธีที่ผมเคยลองรีวิวพวกรอก spinning ดูนะครับ อ่านว่าอะไรครับเนี่ย Free Fishing Sound เหรอครับ คืออะไรครับ หมายถึงมีเสียงเหรอครับ SPIder BISON ไม่แน่ใจนะครับว่าหมายความว่ายังไงนะครับ นี่ ตัวนี้มีตัวหมุนซ้ายกับหมุนขวานะครับ ผมเลือกตัวหมุนขวามานะครับ ว่าผมถนัดซ้ายนะครับ หลักๆนะครับที่เห็นนะครับ อัตราทดเกียร์ ratio นะครับ อยู่ที่ 7.3 ต่อ 1 นะครับ ก็เป็นรอกที่ค่อนข้างมีความเร็วเลยนะครับ แล้วก็ max drag นะครับอยู่ที่ 8 กิโลเลยนะครับโอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ line capacity นะครับ ถ้าใส่ใส่สาย 0.26 นะครับ ได้ 100 เมตรนะครับ ถ้าเป็น 0.28 นะครับ ได้ 90 เมตรนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมคงจะใส่เป็นสาย PE แหละครับ แต่ว่าจะใส่ 1.5 หรือใส่ PE 2 นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้CNC นะครับ เป็นแขนนะครับ อลูมิเนียม spool นะครับ one way เดินหน้าทางเดียวนะครับ บริษัท AKKN นะครับ Corporation จำกัดนะครับ ก็น่าจะเป็น AKN นะครับ AKN ผมอาจจะ ออกเสียงอ่านผิดไปนะครับ ก็ไงก็ขออภัยทางพี่ๆนาๆด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าผมเรียกชื่อผิดชื่อถูกยังไงผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะ AKN Tackle นะครับ ประมาณนี้ เราไปดูกันในกล่องดีกว่านะครับ ก็อารมณ์เหมือนทั่วไปนะครับ ผมว่าก็เหมือนรอก ปกติทั่วไปนะครับ อย่างรอก spin ที่ผมใช้นะครับเขาก็จะมีไดอะแกรมนะครับ ก็อยู่ที่ว่าไดอะแกรมเขาจะให้มาเป็น paper เลยหรือเปล่า หรือว่าจะพิมพ์อยู่ในข้างกล่องนะครับ แต่ว่าเป็นรอกบางตัวเลยก็ไม่มีไดอะแกรมเลยก็มีนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับตรงนี้ แต่ผมเห็นตัวนี้ไม่มีใบรับประกันนะ ไม่แน่ใจนะครับว่ายังไงนะ เคยดูข้อมูลในเว็บที่ผมจะซื้อนะครับบางทีก็บอกว่ามันมีใบรับประกันนะ มีการรับประกันด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ายังไงนะ ไปดูกันที่ตัวรอกดีกว่านะครับ ดูภายนอกกันก่อนดีกว่านะครับนะ ผมจับแล้วยัง ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากอะผมจับอาจจะยังดูจับไม่ค่อยถนัดด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เนี่ยที่ผม มีรอกหยดน้ำเป็นของตัวเองแหละครับว่างั้นเถอะนะ ผมเคยจับของ น้าๆท่านอื่นมาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้แค่จับได้แค่สัมผัสนี้หน่อยๆเองนะครับ ก็มันยังไม่รู้เลยครับว่าอะไรมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าหลังจากซื้อมาพักหนึ่งนะครับ ผมก็เลยลองศึกษาดูข้อมูลนะครับ ก็พอจะบอกได้คร่าวๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างตัวแขนตัวนี้นะครับเป็นแขน CNC นะครับ ตัวนี้ knob เป็น knob ยาง EVA นะครับนี่ knob ยาง EVA นะครับ ตัว body ก็เป็นกาไฟนะครับ น้ำหนักเบา ตัว spool ข้างในเป็นอลูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น spool อลู จริงๆ spool เขาเป็นสีดำหมดนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมติด เป็นตัวสกอตเทปไว้นะครับ เพราะว่าเวลาหมุนนะครับ ตอนแรกผมลองหมุนดูเนี่ยดูไม่ออกเลยครับ เพราะว่ามันเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ ดูแทบไม่ออกครับ ไม่รู้ว่า spool หมุนช้าหมุนเร็วอะไรแค่ไหนนะครับ ผมก็เลยติดตัวนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาหมุนเนี่ย มันจะทำให้ผมสังเกตเห็นว่ามันหมุนได้ การหมุนของมันนะครับ ช้าหรือเร็วเนี่ยมันทำให้ผมสังเกตเห็นนะครับ ว่ามันหมุนไหมหรือว่ามันไม่หมุนนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเวลาซื้อมาจริงๆเป็น spool สีดำด้านหมดเลยนะครับ เนี่ยแล้วตัวนี้ก็เป็นเดินหน้านะครับ เดินหน้าทางเดียว นะครับ ลูกปืนนะครับเป็น5+1นะครับ ก็คือข้างในน่าจะมีลูกปืน5ลูกนะครับ บวกกันกลับตัวหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้ก็ไม่เหมือนพวกรอก spinning ที่ผมใช้นะครับ ที่มันสามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ไม่มีนะครับ ตัวนี้เดินหน้าทางเดียว นะครับหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นนะมันไม่เหมือนกันนะครับ Made in China นะครับ ตรงนี้ อัตราทด gear ratio นะครับ 7.3 ต่อ 1 นะครับ ก็คือหมุน 1 รอบนะครับ spool น่าจะไป 7.3 เลยนะครับเนี่ย SPIDER BISON นะครับ เป็นรอกหยดน้ำตัวแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ก็ดูสวยดีนะครับ ผมก็เล่นไม่เป็นหรอกครับ อันนี้นะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ แต่ว่าก็เคยเห็นพี่ๆนะเขาเล่นกันนะครับ แล้วก็เขาเคยบอกว่าพวกรอก bait casting นะครับ หรือว่าพวกรอกหยดน้ำเนี่ย ถ้าเรา ยังปรับจูนไม่เป็นหรือเรายังตั้งอะไรไม่เป็นนะครับ ครั้งแรกที่ตีมันจะฟู่หมดนะครับ บางคนนะก็ท้อถอยกันไปเลยนะครับ เพราะว่า ตีแล้วมันฟู่นะครับ มันก็ไม่ง่ายเหมือนพวกรอก spinning นะครับรอก spinning เนี่ยเปิดหน้ารอกแล้วตีได้เลยนะครับ ปรับเบรกนิดนึงก็สามารถเหวี่ยงได้เลย นะครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วผมก็ชอบนะครับ ใจอะคิดว่าอยากจะมีรอกหยดน้ำสักตัวอยู่แล้วนะครับ ในชีวิตนะครับ แต่ค่อยไปตามหาคันครับ จริงๆคันผมเล็งไว้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายผมว่าถ้าผมได้ไปใช้นะครับ ก็คือน่าจะไปเข้าขบวนการฟู่เหมือนกันแหละครับ ก็สนุกดีครับ เราเป็นนักตกปลานะครับ ประมาณนี้เราก็ลองเล่นดูนะครับ หลากหลายดีนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ เนี่ย ถ้าดูนะครับมันมีตั้งแต่ระดับ1เลยนะครับ จนถึงระดับ10เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองเปิดดูตัวฝาตัวอะไรนะครับ ฝานะครับผมเห็นบางรุ่นนะครับเขาผลักลงตรงนี้นะครับ กดลงก็คือมันลงเลยนะครับ หรือว่าใต้นี้นะครับ มีตัวล็อกนะครับ เป็นเดือยเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือปลดตัวเดือยก่อนแล้วก็ผลักลงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ตรงเขามีที่ฝาเลยนะครับ เนี่ยเขาจะเขียนว่า close กับ open นะครับ ตรงนี้เราบิดเลยครับ บิดลงมาที่ open นี่มันดังกึก แล้วจับตัวฝาตรงนี้นะครับ ตัวหน่วงนะครับ แล้วดึงออกเลย นี่ประมาณนี้เลยครับออกมา จริงๆก็น่าแปลกนะครับ ผมเห็นที่เขารีวิวนะครับ บางตัวนะครับที่เป็นฝาหน่วงแม่เหล็กเนี่ยเขาบอกเขาใส่แม่เหล็กมาให้10เม็ดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใส่5เม็ด10เม็ดมันมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับที่เขาใส่ให้มานะครับ มีแม่เหล็ก5เม็ดนะครับเขาเขียนว่า AC Magnetic Brake นะครับ แล้วก็ผมลองปรับตรงนี้ดูนะครับนี่ก็ปรับให้10ระดับ นะครับปรับไปนะครับ หมุน ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาที่หมุนนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าการที่เราปรับตัวหน่วงแม่เหล็กเนี่ยเราปรับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันมีไว้ปรับไว้เพื่ออะไรนะครับ แต่ว่าพอดูหลักการการทำงานของมันจริงๆนะครับ เวลาเราปรับเนี่ย1 ถึง 10เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวฝาตัวเนี้ยมันจะหดเข้าไปนะครับกับดันออกมานะครับ ถ้าผมปรับเป็นตอนนี้น่าจะเป็นระดับ10นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระดับ10นะครับ ฝามันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าผมลองปรับเป็นระดับ1นะครับ ฝามันจะหดกลับเข้าไปนะครับ ฝาหดกลับเข้าไปแล้วครับนี่สุดแล้วครับนี่เป็นระดับหนึ่ง โอ้โหเพราะว่าผมปิดลงไปสมิธเลยนะครับเนี่ยอยู่เป็นระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ระดับหนึ่งนะครับ ตัวฝาตัวนี้นะครับ มันก็จะหดดันเข้าไปนะครับ เข้าใจว่าเวลาเราปรับระดับ10นะครับ มันยื่นออกมาเนี่ย มันก็น่าจะไปใกล้ตัว spool ที่เป็นอลูนะครับทำให้ความฝืดมันยิ่งฝืดขึ้นนะครับนะที่ผมดูเขาสอนเทคนิคนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ ตอนที่เราจะตีเนี่ยเราอาจจะต้องปรับไปหน่วงที่ระดับ10ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับดูนะครับว่าอยู่ที่ระดับไหนที่เราตีแล้วเรารู้สึกว่าเราถนัดมือที่สุดแล้วก็ไม่ฟู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมปรับไปที่ระดับหนึ่งก่อนดีกว่า เพราะว่าอยากรู้ว่ารอกมันจะลื่นแค่ไหนนะครับ ตัวปรับอยู่ข้างในนะครับนี่ตัวปรับอยู่ข้างในระดับหนึ่ง โอเคนะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็น spool นะครับเนี่ยดึงออกมาได้เลยนะครับ ที่ตัวฝานะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ผมบอกก่อนนะที่ตัวฝาที่เห็นนะครับเนี่ยมีลูกปืนตรงนี้1ลูกนะครับ แล้วก็ลูกปืนตัวที่2นะครับ น่าจะเป็นลูกปืนตัวประคอง spool นะครับ อยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมจับวัสดุ อันนี้ผมพูดของผมเลยนะครับ ตามที่ผมเคยจับเลยแล้วกันนะตอนแรกกับผมสัมผัสผมนึกว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ spool เป็นอลูนะครับ เนี่ยผมลองเคาะดูนะครับ เป็น spool อลูนะครับ แต่ว่าตอนแรกจับทำไมมันสัมผัสแล้วมันเหมือนพลาสติกจังนะก็แปลกนะครับ แต่ว่านี้ไม่ใช่นะครับ เป็น spool อลูนะครับ spool ก็เป็นทรงนี้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นตัว V เป็นทรงตัว V หรือว่าตรงกลางลึกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ซ้อร่องเหมือนที่ผมเคยเห็นที่เขาเรียกว่า spool แต่งอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้ผมมาติดไว้เองนะครับ เพราะว่าผมอยากจะดูว่าเวลาเราหมุนแล้วมันหมุนเร็วแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนแรกถ้าผมไม่ติดเนี่ยตอนที่ผมหมุน spool นะครับ มันแทบมองไม่ออกเลยนะครับ ว่า spool มันหมุนหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ผมก็เลยติดสติกเกอร์ของผมตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเวลาเดี๋ยวผมหมุนเนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามันหมุนช้าหรือว่ามันหมุนเร็วนะครับ นี่ spool แล้วก็ข้างในนะครับที่เห็นนะครับเนี่ย pinion gear ก็เป็นทองเหลืองนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นหมุนขวานะครับ วิธีปิดนะครับ ก็คือใส่ลงไปตรงๆเลยครับ ใส่ลงไปตรงๆเลยครับ แล้วก็บิดตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นโค้ดซะปิดนะครับ นี่ปิดแล้ว นะครับเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับเบรกนะครับ หรือว่าเรียก star drag นะครับ ตัวที่เป็นตัวดาวตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมสงสัยมากเลยนะครับ ว่าเอ๊ะตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ตอนแรกก็งงว่ามันคืออะไรอ๋อมันคือเบรก มันก็คือเหมือนเบรกในรอกพวกรอก spinning นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกที่ ผมไม่เข้าใจเลยนะว่าตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ตอนแรกมันก็มีไว้ทำไมตอนแรกผมนึกว่าเป็นปรับเบรกปรับอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ตัวนี้นะครับที่ดูข้อมูลมามันเป็นตัวปรับคอน spool นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ spool เนี่ย ตัวปรับคอน spool นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับ ถ้าผมคลายออกนะครับ ผมคลายออกเลยดีกว่านะครับแต่คลายออกไปดูเลยว่ามันมีอะไร จริงๆดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะครับ ไม่รู้มันระบบปฏิบัติการการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันก็เป็นเหมือนแค่ฝาเกลียวธรรมดานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเปิดออกมาเยอะๆนะครับเนี่ยตัว spool มันจะดังกึกกึก เนี่ย มันจะเหมือน ตัว spool มันจะอิสระดีนะครับ เนี่ย มันจะดังกึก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 แต่ถ้าผมปรับเข้าไปแน่นๆนะครับ สมมติว่าผมลองตอนแรกผมเข้าใจนึกว่าเป็นเบรกถ้าสมมติว่าผมปิดเข้าไปแน่นๆนะครับ ตัว spool มันจะไม่ดังละมันจะเหมือนไม่กึกละเหมือนไม่มีพื้นที่ครับเหมือนถูกบีบนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะทำให้ spool ไม่ค่อยหมุนนะครับไม่ฟรีนะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะทำให้มันไม่ฟรี นะครับแล้วก็ทีนี้ผมดูนะครับเห็นเขาบอกว่าวิธีการในการที่เราจะตั้งพวกอุปกรณ์ในการก่อนที่เราจะเริ่มตีกับปลอมนะครับนะวิธีการในการเซต ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็มีตัวนี้ด้วยเขาบอกให้คลายออกนิดนึงนะครับ คลายให้ spool มันอิสระนิดนึงนะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่าคลายให้มันดังกึกกึก นิดนึง พอกึกกึกประมาณนี้แล้วก็ลองหมุนดูนะครับเนี่ยก็จะลื่นขึ้น มีโอกาสมากเลยนะครับผมบอกได้เลยมือใหม่นะครับถ้าไปตีนะครับมีโอกาสฟู่เลยแหละ ประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวเบรกนะครับนี่ Star Drag นะครับตัวก็มีกิ๊กเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เขาบอกว่าตัวนี้นะครับอะไรนะมีอะไรนะ Fishing Sound นะครับคือมีตัวเสียงนะครับน่าจะมีกิ๊กเสียงเวลาปลาลากนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะลองทดลองดูนะครับว่าถ้าปลาลากไปนะครับว่ามันจะมีเสียงไหมนะครับ มีเสียงนะครับ ก็คือถ้าปลานะครับ ช่วงปลาลากออกไปนะครับ ช่วงปลาสู้นะ มันก็จะมีเสียงให้เราได้ยินนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่ารอกหยดน้ำตัวอื่นนะครับ มีคลิกเสียงไหมนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นรอกหยดน้ำตัวแรกของทางผมเองนะครับ เป็นรอกหยดน้ำตัวแรกนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ หัดใช้นะครับ ตัวนี้ ผมก็เลยไม่รู้ว่าตัวอื่นมันมีเสียงไหมนะครับ เวลาที่ปลาลากออกไปหรือว่าเวลาสู้กันอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้มีนะครับ แล้วก็ปรับเบรกไป เบรก8กิโลนะครับ เนิร์ด เบรกแน่นเลยนะครับเนี่ย ก็ค่อนข้างแน่นนะครับ ลื่นไหมครับผมไม่รู้นะว่าอารมณ์นี้เรียกว่าลื่นหรือเปล่านะครับนะอย่างตัวนี้นะครับที่ผมบอกนะครับเนี่ยตอนแรกถ้าผมไม่ติดไว้นะครับ เวลาผมหมุนเนี่ยผมดูไม่ออกเลยว่ามันตัวสปูลมันหมุนดีไม่ดีนะครับ ผมก็เลยต้องติดไว้นิดนึงนะครับ จะได้มองเห็นนะครับเนี่ยพอติดแล้วก็มองเห็นนะครับ ก็ถือว่าลื่นนะครับ ลื่นไหมครับ ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับ แต่ถ้าถามผมนะผมก็คิดว่ามันก็น่าจะลื่นนะครับ เหมือนรอกสปิน แต่ผมเคยเห็นบางคลิปที่เขารีวิวหรือว่าทดสอบนะครับ หรือรอกตัวอื่นเนี่ยโอ้โหเขาหมุนนี่มันหมุนจีเลยนะครับ หมุนจีมากกว่านี้อีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองปรับหน่วงตัวนี้ดูนะครับ ถ้าผมปรับไปที่อยู่ที่หน่วงระดับ10เลยนะครับ นี่ปรับไปอยู่ที่หน่วงระดับ10นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการหมุนนะครับ มันจะหมุนไม่ค่อยไปนะครับ พวกหน่วงแม่เหล็กมันก็น่าจะทำหน้าที่ของมันนะครับ ก็คือห้ามสปูลนะครับไว้ มันก็จะหมุนไม่ออกนะครับ แต่ว่าถ้าผมลองปรับไปที่ ระดับ1ปรับไปที่ระดับ1เลยนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูอีกทีหนึ่ง ก็ดีขึ้นนะครับ ก็รู้สึกว่าเร็วขึ้น แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้าเราปรับ อันนี้คือเป็นความเข้าใจของทางผมเองนะครับเนี่ย หลังจากที่เราปรับหน่วงแม่เหล็กไปที่ระดับ1แล้วนะครับ ก็คือน้อยสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า คนที่เพิ่งหัดตกเหมือนผมนะครับ หรือว่ามือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นรอกหยดน้ำนะครับ ตัวเนี้ยเหมือนที่ผมบอกแต่แรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับ ตัวคอนสปูลจนแน่นนะครับ สมมุตินะ ปรับตัวคอนสปูลแบบเอาแค่ตึงมือแล้วครับ สมมุติว่าเราปิดเข้าไปนะครับ มันก็จะหมุนไม่เนี่ยหมุนไม่ไปเหมือนกันนะครับ หมุนไม่ออก ก็แปลกดีนะครับ มีเหมือนทั้ง มีเหมือนทั้งเวลาเราปรับตัว spool นะครับเนี่ยเราสามารถปรับที่ตัวคอ spool ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปรับที่ตัวหน่วงแม่เหล็กนะครับเนี่ยปรับได้2ทางนะครับ ตัวนี้ถึงผมจะปรับไปที่ระดับ1แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าผมหมุนตัวปรับตัวคอ spool ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ปรากฏว่ารอกก็ไม่หมุนนะครับ ก็หมุนฝืดๆนะครับ ผมก็ต้องคลายออก มันจะไม่เหมือนปฏิบัติการเหมือนพวกรอก spinning นะครับ ง่ายๆนะครับ พวกนั้นคลายเบรก เปิดหน้ารอกแล้วก็ตีได้เลยนะครับ ก็แปลกๆดีนะครับ สมมุติผมคลายตัวสมมติว่าผมเปิดตัวนี้นะครับ ให้ spool มันดังกึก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 นิดนึงนะครับ มันก็จะ ฟรีได้ดีขึ้นนะครับ ต้องลองเล่นดูครับรอกหยดน้ำนะครับในมือนะครับเป็นรอกตัวแรกเลยของผมนะครับ เห็นพี่ๆนะบางคนนะครับเท่ดีนะครับเนี่ยเวลาตกปลานะครับแล้วก็ใช้นิ้วเกี่ยว <laughs> มันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมือใหม่นะครับต้องขออภัยเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะผิดๆถูกๆด้วยนะครับ แต่ก็สำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าถ้าใครเพิ่ง เล่นรอกหยดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับถ้าคุณเป็นมือใหม่เราคือเพื่อนกันนะครับ รอกหยดน้ำนะครับ Spider Bison นะครับ ผมเห็นคลิป test เขาว่ามีเยอะนะครับที่เขาไปตกปลาตกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอารมณ์ รอกหยดน้ำนะครับรอกตีเหยื่อปลอมอ่ะมันก็ต้องเหมือนคนชำนาญระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่การเซตค่าของตัวรอกนะครับ การเซตตัวเหยื่อตัวอะไรอย่างนี้นะครับการออกหมายออกตกอย่างนี้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นมันโอกาสได้ตัวมันผมว่ามัน ก็ยากนะครับมันจะคนละอารมณ์กับเวลาที่เราเหมือนไปตกพวกรอก spinning ตกปลาหน้าดินไอประเภท ปั้นเหยื่อแล้วก็ตีทิ้งไว้รอปลามากินนะครับแต่นี่มันไม่ใช่นะครับมันต้องใช้วิธีการตีเหยื่อแล้วก็สร้าง action นะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆนะครับแล้วแต่ความชำนาญเลยแล้วแต่ความเชี่ยวชาญเลยของนานาแต่ละท่านนะครับ ได้ตัวไหมไม่ได้ตัวนั่นอีกเรื่องนึงนะครับนี่ แต่ว่าผมสไตล์นักตกปลาครับก็ เห็นแล้วชอบครับมันก็สวยครับใจอยากได้อยู่แล้วนะครับสักชุดหนึ่งนะครับ รอกหยดน้ำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เลยจัดตัวนี้มานะครับเป็น Spider Bison นะครับ นะครับ เดี๋ยวอาจต้องมีลองคลิปเทสดูนะครับ เดี๋ยวไว้ผมลองไปหมายไปอะไร เดี๋ยวลองไปหาพวกตีกับปลอมดูดีกว่านะครับ ลองไปพวกบ่อพวกช่อนกระพงดูนะครับ แต่ลองใช้ดูนะครับ แต่ผมคิดว่าหมายแล้วผมไปคงฟู่ครับ แน่นอน นะครับ หรือไม่ก็อาจจะตีได้ไม่ไกลนะครับ อาจจะไม่ฟู่แต่ว่าตีได้ไม่ไกล ก็ต้องไปฝึกก่อนนะครับ เขาบอกว่าแรกๆเลยนะครับ คนที่หัดตีพวกรอกหยดน้ำพวกนี้นะครับ ยังไม่ต้องไปหวังว่าเราจะตีแบบไกลๆเหมือนพี่ๆน้าท่านอื่นนะครับ เอาแค่เบื้องต้นก่อนนะครับ คือตีแล้วไม่ฟู่ก่อนดีกว่า นะครับ พอไม่ฟู่แล้วเดี๋ยวความชำนาญเราค่อยๆปรับเซตไปนะครับ ผมไม่รู้นะว่ารอกอย่างนี้มันจะเทียบเท่าถ้าเป็นรอก spinning นะครับ มันเทียบเท่าเบอร์อะไรครับ เบอร์พันเบอร์2,000หรือว่าเบอร์3,000นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ก็ดูยังไงเหมือนกัน นะครับ หรือว่ารอกหยดน้ำมันจะไม่มีเบอร์หรือเปล่า โอเคนะครับ อาจจะเป็นรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหมุนขวานะครับ มีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วแต่พี่ๆนะเลยนะครับ ถนัดซ้ายหรือว่าถนัดขวานะครับ SPIDER BISON นะครับ รอกของ e c a n นะครับ ถ้าผมอ่านออกเสียงบริษัทผิดผมขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเวลาอ่านนะครับ โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้ ไว้มีโอกาสครับ เดี๋ยวลองไปหาหมายดูนะครับเดี๋ยวหาคันด้วย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าถ้าไปออกผลงานแล้วจะเป็นยังไงนะครับ จะฟู่ไหมหรือว่าจะได้ตัวไหมหรือว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับพี่ๆนะถ้าพี่ๆนะชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณทางพี่ๆนะทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดอะไรยังไงนะครับ ในคลิปนี้ผมขออภัยทางพี่ๆนะด้วยละกันนะครับอาจจะ อ่านออกชื่อเสียงของทางบริษัทไม่ถูกต้องนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ ถ้าไงงั้นเดี๋ยวไว้ EP หน้าครับ ถ้าผมไปบ่อตกปลาที่ไหน หรือว่าผมไปท่องเที่ยวที่ไหน หรือว่ามีอุปกรณ์ตกปลาอะไรใหม่ ๆ มานะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมารีวิวกันอีกทีหนึ่ง ยังไงผมขอตัวลาพี่ๆนะไปก่อนเลยละกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ